ข่าวจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ จังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นายนพดล สุยะ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีผู้ตรวจการเลือกตั้งผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้แทนพรรคการเมือง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนเข้าร่วมงาน บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งสส และสิทธิของผู้สมัครรับเลือกตั้งจากกลุ่มงานจัดการเลือกตั้งและการมีส่วนร่วมความรู้เกี่ยวกับการจัดทำบัญชีรายรับและรายจ่ายในการเลือกตั้งและวิธีการหาเสียงเลือกตั้งและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงจากกลุ่มงานสืบสวนสอบสวนและพรรคการเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า ในปีนี้จังหวัดเชียงใหม่มี เขตการเลือกตั้งทั้งหมด สิบ เขต มีผู้สมัครรับเลือกตั้งจาก สิบแปด พรรคการเมือง จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด คน ซึ่งเป็นอันดับ สาม ของประเทศ พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชน หากพบเห็นการซื้อสิทธิ์ขายเสียง หรือการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถแจ้งได้ที่ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานกกต.จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด สายด่วน หนึ่ง สี่ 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 หรือแอปพลิเคชันตาสับปะรด และเชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและออกเสียงประชามติ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้าน หากไม่สามารถไปเลือกได้ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สามารถลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ ลงทะเบียนไปแล้ว สามหมื่นห้าพันหกร้อย สิทธิ์
เรา จะให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยได้ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งของบัตรก่อนนะครับ บัตรของสสแบบแบ่งเขตและบัตรสสแบบบัญชีรายชื่อก่อน ซึ่งเมื่อได้รับบัตรแล้วนะครับต้องกากบาทของสส ทั้งสองฉบับ แล้วก็หย่อนลงในหีบ หลังจากนั้นก็เดินไปรับ บัตรอีกหนึ่งฉบับของการออกเสียงประชามติ คิดว่าการลงคะแนนแบบนี้จะไม่ทำให้ประชาชนสับสนในเรื่อง บัตรของการเลือกตั้งสสหรือการออกเสียงประชามติ ส่วนรณรงค์ของการเลือกสีเนี่ย สำนักงานกกตนะครับ ก็จะได้ แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าสีของบัตรที่แท้จริงคืออะไร ซึ่งที่ท่านเห็นนะครับ เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ได้ใช้สีจริงที่จะต้อง ในการเลือกตั้งครั้งนี้และออกเสียงประชามติ
ครับ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ยอดเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มีปัญหาอะไรไหมครับ
การลงทะเบียนของการเลือกตั้งสส สสก่อนนะครับ ลงทะเบียน จนถึงวันที่ห้า มกราคมที่จะถึงนี้ จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ลงทะเบียนนอกเขตเลือกตั้งเนี่ย สามหมื่นห้าพัน คน ซึ่งมากที่สุดนะครับ สถานที่ก็คือศูนย์ประชุมนานาชาติและแสดงสินค้าเนี่ยมีผู้ลงทะเบียน สองหมื่น กว่า นะครับ ในส่วนของการออกเสียงประชามติไม่มีการ เลือกหรือออกเสียงล่วงหน้านะครับ เป็นการ ลงทะเบียนสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างเขต จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นหนึ่งเขตนะครับ หนึ่งเขตจังหวัดหรือหนึ่งเขตออกเสียง ดังนั้น คนที่ สามารถลงทะเบียนออกเสียงนอกเขตหรือจังหวัดได้เนี่ยก็คือคนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ถึง เก้าสิบ วัน หรือ มีทะเบียนบ้านอยู่ต่างจังหวัดเท่านั้นเองที่สามารถลงทะเบียนออกเสียง นอกเขตได้ สำหรับการลงทะเบียนออกเสียง นอกเขตเนี่ยจะเริ่มวันนี้นะครับ จนถึงวันที่ ห้า มกราคมสิ้นสุดพร้อมกัน
อ๋อครับตั้งแต่มีการรับสมัครเป็นต้นมา แล้วก็มีการเริ่มติดป้ายประกาศหรือหาเสียงเนี่ยมีเรื่องร้องเรียนเข้ากกตหรือยังตอนนี้
ที่เห็นนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้แจ้งเป็นรายลักษณ์อักษรมา ก็คือการทำลายป้ายผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ซึ่งก็มีโทษนะครับ นะผมก็แนะนำว่าให้ผู้สมัครเนี่ย เนื่องจากเป็นคดีอาญาด้วย ให้ไปแจ้งความที่สภ.ที่เกิดเหตุ แล้วก็นำมาแจ้งที่กกต.อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะได้ สอบหรือว่าสืบสวนว่าใครเป็นคนทำป้ายนะครับ ในส่วนของคดีอาญาก็ดำเนินไป ในส่วนของ กกต.ก็จะได้ดำเนินการสืบสวนในส่วนเบื้องต้นว่า เพราะอะไรนะครับ
เขตไหนคะผอบอกบอกได้ไหมคะ
ถ้าผู้สมัคร
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งครับที่
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์ อนันทปัญญสุทธิ์รายงาน